ปา
อะไร เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ด เอาโพดโพดแท้พี่น้อง อันนี้สดๆเลยนะจ๊ะ FC ทั้งหลาย
อย่าเพิ่งล้ม
ปา
ตรงนี้เอง
มันบิน
ด
หน่วยหน่วย
พุ่นน่ะพุ่นน่ะบ่มีใบเลยค่ะพี่น้องจ้า
อะไรเนี่ย ดูดิ
เดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยไปดูตรงบ้านเราด้วยมันมี
แมงชีนูนค่ะ
ดูดิ
ปา
ไม่รู้กินหมด
ด
ตองมันบินก็จับอะ
เลย
เออเด้อ
อืม
มันบินก็จับอะ
ค่อยๆเอาค่อยๆเอาเข้าไปเด้
เฮ้ยเราต้องใส่เราจับเอาก็ได้ เดี๋ยวไม่ต้องใส่
เออ เดี๋ยวมันบินหายหมด
เอาอันนี้มา บินมันหายหมดนี่นี่เราแค่ไอ้นี่มา
อ่ะ ใส่นี่ก่อนใส่นี่ก่อนอ่ะ
เออ
อืม
ใช่เราไม่ต้องนี่หรอกนี่นี่เออมาช่วยกันเก็บเนี่ย แค่นี้เองเนี่ย
อืม
เชี่ย
ทำงั้นมันก็บินหมดเออ
โอ้ย
เฮ้ยมันจะบิน
แบบนี้ก็บิน
มันจะบินหนีไหม
บ้าเลย
บินหนี
ไปหมด
จริงเหรอ
ใช่ บอกว่าเอาอันนี้ปุ๊บแล้วก็เคาะลงตุ่ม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 
หนูก็เอาหวดขั้วใส่
นั่นเห็นไหม
เอามาเอาหวดมาสนายทางเลยเร็ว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 
เออ โอ้เดี๋ยวมันก็ไปหมด
อะไร
เร็ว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 
นั่นน่ะ
เดี๋ยว
อะไร
เอามามา
อะไร
มันขี้
มามา
เดี๋ยวแต่
กลัว
ยัดใส่รูให้หมด
เร็วเร็ว
ใช่
ก็บ้าว่าเดี๋ยวข้างบนมันร่วงอีก
อืมกูตื่นเต้นกูขึ้นหลายแท้โอ้ยโอ้ยโอ้ย
คนแม้จะเป็นบ้าก่อน
ใช่ใช่ใช่
จับปะน่ะลุยจับ
นู่น
เอาทำไม่
ตกนั่นน่ะ
อะไร
จ้าจ๋า
ไม่ตก อะไรเดี๋ยวแต่
ต้องเก็บเก็บไหมนั่น
มาแม่สู
ตัวนู่นไอ้นู่นน่ะ
สูสิยืนหัวอยู่หันมันสิบินหนีเบิดแล้วเออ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 
เอ้ยต้องไปจับ
ไม่เจอมันยืน
ไปจับ
มันเข้ากูมาเดี๋ยว
อะไรเดี๋ยวแต่
ไปจับมันบินมาก็จับปะนะ
สูเร็วๆมานี่มานี่มานี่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 
เมื่อวานเต็มดำปิดปีเลย
ก็จับปะนี่นี่นี่ เมื่อวานเยอะกว่านี้
โอ้ย
อายุเบะบานกระเซโยเอง
แอนมันไปหมดแล้วมันไปหมดแล้ว
เร็ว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 
ดูอะไรดูอะไร
โอ้ยปวดหัวปวดหัว
จับมันจับมัน
จับป้าหลุย
ไหนไหนไหนนี่เราเก็บเอาได้นี่มันไม่ไปหมดหรอกโอ้โหอย่างเยอะขนาดนี้
ว้า โอ้โห
อืม
เกะจับเอาก็ได้
กลัวเหรอ
เนี่ยเนี่ยมา
นี่มันเยอะเลยนี่
โอ้สูพาดดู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 
ความหัวเลยบัดนี้ว่าเลยอะ มันเลยอะ
ดูดูดู
ว้าว
เฮ้ยกิ้งกือ
ที่เลยกลัวเลยกลัวไอ้นั่นนั่นแหละ
ทำไมใส่น้ำน้อยจัง
ที่บอกไปจองแล้ว
ใครใส่น้ำอ่ะ
ไม่รู้
หนูจะดองติดติด
เออ เร็ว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 อุ้ยพี่น้องแมวเออเออเออใส่ละสูหัวกูหัวกูอยู่
โอ้
ไม่
ใส่
ไหนส่งข้างบนให้หน่อยดิ
นี่นี่นี่ไงนี่ไงเออเออไหนฮะอันนั้นไอ้ไอ้
แล้วถึงอีก
โอ้ไม่ยืนหัวอยู่หันมาซอยกูเก็บเพีย
เออ
สองสองมาส่งไฟฉายดิ
ไอเราก็นึกว่า
อุ้ยกลัว
แม่
กลัวอะไรนะ
เอ๊ะทางนี้ทางนี้
คือ
แล้วแล้วแล้วตามมานี่ตามมานี่นี่นี่
นี่นี่เต็มเต็ม
เลื่อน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 
โอ้โหนี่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 
เต็มเต็ม
เลี้ยวขั้ว
ใส่ใส่นี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเนี่ยโอ้โห
เต็มบ๊อบ
โอ้โห
อ่ะลุยจับปะนี่
โอ้โห
อะไรเราทำไม
โอ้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 ปา นี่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 
เก็บ
พวกนี่สูพวกนี่สูสูเบิงสู
จับ
แม่สวนกันหน้าวะ
ปอดมึงไล่หรือตอง
เขาว่าแม่งอีหยังอ่ะ
กินกินอิ่มแล้วได้นี่
มึงไล่ดู ตองมึงไล่เหรอ
ฮะ
ฮะ
แม่เขาว่าแม่งอีหยังนี่
นั่นจีนู่น
ไม่ใช่
เยไหมกินนู่นเหรอ
เฮ้ยนี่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 มาเบิ่งนี่นี่นี่ตอง
จับปะ
เนี่ย
อุ้ยไอ้อะไรล่ะสูมันหยังสูเป็นหยัง
เดี๋ยวนู่นนะ พูดอะไรกันกู
โอ้มึงส่องไฟฉายให้หน่อยดิ
เปื่อเลยแต่
อารุยเป็นอะไรนี่
แตวแตกเลยตุยไอ้หลุยนี่
สะเดยนี่โอ้ตายแล้ว
โอ้
เดี๋ยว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 อ๋อขั้นที่หลายปันนี่ก็กูก็สิตื่นเต้นไป
มือ
สักสามมือพูละกลัว
เนี่ยก็จับแบบว่ามันบินมานี่มุมจับเลย
อ่ากินกระโพดกินโพดกินโพดกินจนใบมันบ่เหลือเลยเว้ย
ส่งดิ ไหนนะเออเออ
อ่
มันกิน
ออกมา
เอ
า
อ่ะจับอันนั้นข้างในออกดิ
อนี่นี่
โพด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 
เนาะ
จับจับมันเลย
เก็บใหม่ๆเลยเด่นสู
เดี๋ยวมือคนนี้
ใส่
อะไรทำอะไร
ทำไมเนี่ย
เพีย
อะไรอะไรทำอะไรอะไร
แอนนะแอน
บางทีมันยังจะเบิ่งดูมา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 
แล้วก็อันนี้เลยได้ทอดเลยเด้อ
อือหือ อือหือ
อ๋อ เต็มเลยตกเต็มอ่ะกราบ
อุ้ยอุ้ยเก็บเก็บ
เก็บเก็บเก็บ
กราบกราบเลย
ทีนี้มันก็จะบินออกหนีจากกูไปแล้วเด้นี่สู
ใส่น้ำน้อยให้ตะตะเจไปตักน้ำอืมตะเจไปแล้ว
แล้วมันก็กลับมาอีก
นี่นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้มามามานี่เห็นไหมนี่ อย่างเยอะเลยเนี่ย เห็นไหมแดงจุนพูนเลยนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวไปดูตรงบ้านเราอ่ะ
เอาคุไปด้วยนะนะ
มัน
บ้านเรา
คุมันบินออกแล้วนะ
มีบ่หรือ
บ้านเรามีต้องเยอะนะ
มีบอกเมื่อวานก็เก็บบ้านเราบอก
เออ ไม่ได้บ้านเราไม่รู้มีไหมฮะ
หนูเตียยลาตรง
อ๋อบ้านยายลาแล้วก็บ้านตรงนั้นด้วยมีเยอะมากนะ
เออ
อันนี้ก่อน
เออดีก่อน
ดูตรงนู้นดู